สุดยอดเลยครับ อยากหยุดเวลาดีไปโดนๆเด้ครับพี่น้องคือเบิงครับบรรยากาศครับครับบ่ไก่บ่ไก่ครับพี่น้องครับอยู่ในอำเภอเมือง
ข้างล่าง
จังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละ
คือผมฮักควายมาแต่น้อยๆแต่น้อยๆจำได้ว่าอ่า น้านี่เพิ่นสอนให้ฟังว่าตอนผมแต่น้อยๆยังจำความบ่ได้นี่ไปเกาะเกาะอันเกาะคอกควาย
อืม
แล้วก็ไปเหลียวเบิ่งตอนควายกินหญ้าแต่ก็บอกว่าเป็นไดอำเบแซ่บบ่ว่าซั่นเพิ่นเว้าให้ฟัง
ครับ
แล้วมันก็เกิดความรู้สึกผูกพันเฮาฮักมาแต่น้อยเป็นเด็กน้อยมาอยู่ปหนึ่งปสองมหนึ่งมสองนี่ก็มักตลอดครับ
ครับ
มักควายมาตลอด
อือฮึ
จนมีโอกาสปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเนี่ยปีที่เริ่มเนี่ยตอนนั้นผมเป็นรองปลัดอยู่เทศบาลตำบลหลักเมือง
ครับผม ครับ ครับ
อำเภอกำมะลาไสย พาผมไปเบิงผมก็ไปเบิงก็ถือตาเลยมันเถอะก็มีเงินเก็บอยู่นิดหน่อยตอนนั้นก็ตกลงซื้อราคา
เริ่มต้นเลย
เจ็ดหมื่น
แม่ลูกเหรอครับ
แม่ลูก
อยู่นี่ก็สิมีคอกควายคอกหนึ่งครับ ติดตามหาฝูงควาย นะครับฝูงควายใหญ่ นะครับที่อยู่ในนี่แหละผมก็ขออนุญาตย่างไว้เลยครับผมไม่หัวเพิ่นไม่ปิดคอกควายเพิ่น กะกินไอของความเป็น อ่าอดีตเก่าแก่นะครับอดีตอีสานครับ นี่ครับคอกควายเพิ่น เจ้าของเพิ่น หาควายพ่อไปนะครับผม <laughs> กำลังตามหาอยู่ นะครับ นี่ครับผม นะเกษตรกรตัวจริงมาฮอดแล้ว พ่อไปเนาะครับผม เอายังเหรอครับ แสดงว่าเวิ้งใหญ่ครับอีหลีนี่ผมผมย่างมานี่อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมขออนุญาตเอิ้นพี่ปลัดโอเล่กันแล้วกันเนาะแต่ว่าเพิ่นเพิ่นมีฉายาหนึ่งเลยครับพี่น้องครับเพิ่นบอกว่าปลัดควายใหญ่แห่งเมืองน้ำดำมาซั่นเด้แม่นบ่ครับ
ครับยินดีครับยินดีครับ ว่ารักควายใหญ่ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับมี YouTube YouTube อันนึงว่าค้นเข้าไป
<laughs> เป็น ครับ
เอ่อพิมพ์คำว่าปลัดควายใหญ่มันเด้งขึ้นมาเลยว่าซั่น
มีมีเป็นคลิปของท่านปลัดเลยบ่ครับ
นี่ เป็นคลิปของของของผมเองครับตรงนี้เนาะครับตรงนี้เขาเอื้นว่าบริเวณนี้ก็
ง่ายๆ
มันเป็นอยู่แถวแถว บายพาส
อือหือ
ริมถนนบายพาสหลังโชว์รูมมิตซูบิชิ
หลังอ๋อนี่ครับนี่ครับมิตซูครับเห็นเลยครับผม
บอกง่ายๆ ครับโชว์รูมมิตซูบิชิยนต์ไพบูลย์บริเวณนี้ก็ เพิ่นเพิ่นเพิ่นบริเหตุอย่างมาโดนแล้ว
อือหือ
แล้วก็ปล่อยรกร้างว่างเปล่าไว้
ครับ
ผมก็เลี้ยงควายมาปีที่เก้าเนี่ยครับอาจารย์
โอ้ผมกำลังถามเลยเก้าปีแล้วบ่ครับ
ปีที่เก้า ครับเก้าปีครับแรกๆกะ
อื
สามสี่แม่กับใส่วิธีผูกเอา
ม พื้นที่คืออยู่ตรงนี้เลยบ่ครับ
กับบริเวณนี้แหละครับ
อ๋อ
บริเวณนี้เพราะบ้านผมนี่ แต่กี้คอกจะอยู่ในบ้านหรือหลังบ้านมันจะเริ่มจากความหักครับอาจารย์
ครับ
คือผมหักควายมาแต่น้อยๆหน้านี่เพิ่นสอนให้ฟังว่าตอนผมแต่น้อยๆยังจำความบ่ได้นี่ไปเกาะเกาะอันเกาะคอควาย
อืม
แล้วก็ไปเหลียวเบิงตอนควายกินหญ้าแต่ก็บอกว่าเป็นได้อัมเบแซ่บบ่ว่าซั่นเพิ่นเว้าให้ฟัง
ครับ
แล้วมันก็เกิดความรู้สึกผูกพันเฮาหักมาแต่น้อยตอนเป็นเด็กน้อยมาอยู่ป
อืม
หนึ่ง ป สอง ม หนึ่ง ม สองนี่ก็มักตลอดครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเนี่ยปีที่เริ่มเนี่ยตอนนั้นผมเป็นรองปลัดอยู่เทศบาลตำบลหลักเมือง
ครับผม ครับ ครับ
อำเภอกำมะลาไสยท่านประธานสภาเราเป็นนายฮ้อย
อือฮึ
เราบอกว่าท่านรองมีควายแม่ลูกเป็นตะเบิงอยู่เด้ว่าซั่นพาผมไปเบิงผมก็ไปเบิงก็ถือตาเลยมันเถาะก็มีเงินเก็บอยู่นิดหน่อยตอนนั้นก็ตกลงซื้อราคา
เริ่มต้นเลย
เจ็ดหมื่น บ่เมื่อราคาตอนนั้นมันก็ราคาเนื้อแม่อาจารย์
อ๋อ
มากกว่าเนื้อนิดหน่อย ครับก็โชคดี
ครับ
โชคดีเพราะว่าเอาเขามาเลี้ยงตอนประมาณตุลาห้าหกเนาะกุมภาห้าเจ็ดนี่ก็คลอดลูกอีกตัวนึงตัวที่ติดท้องแม่มาไหมครับโดยที่เฮาบ่รู้ก็ได้เป็นตัวเมียอีกมันต่อครับ
ครับ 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 เป็นสามตัว
เป็นสามตัวแล้วที่สำคัญตัวแรก้เป็นลูกควายตัวแรกที่เกิดกับเราเนี่ยมันดวงจังไดกับบ่รู้อาจารย์เกิดวันครบรอบวันแต่งงานพอดียี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดอีหลีครับอาจารย์
โอ พี่น้อง พี่น้องขนผมลุกเลยเด้อครับผม
นี่แหละครับครับ มันมันมันสงสัยจะเป็นเพราะว่าผมหักเมียหลาย
<laughs> ออกซื้อแล้วครับออกซื้อแล้วปลัดโอเล่ออกซื้อแล้วครับ
<laughs> ครับครับ ก็ตัวนั้นผมเลยตั้งชื่อว่าน้องมารักเพราะว่าครบรอบวันแต่งงานด้วย
น้องมาแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวครับ
ตอนนี้ตอนนี้ผมขายไปแล้วแต่ลูกหลานเขาก็ยังมีอยู่
อ๋อสืบทอด
เพราะว่าแม่แรกตอนซื้อมาลืมบอกว่าตั้งชื่ออะไรความเชื่อเพิ่นว่าเนาะครับว่าถ้าเฮาได้สัตว์ได้หยังเขามาในบ้านเนี่ยโดยเฉพาะสัตว์ใหญ่เนี่ยเฮาก็ต้องตั้งชื่อให้มันเป็นโชคเป็นลาภไหมผมเลยตั้งชื่อว่าแม่มารวยตัวที่ติดท้องแม่มาก็ชื่อสุดสวยเพราะว่าหน้าตาเขางามไหมพอมีน้องปั๊บก็เลยบอกว่ามารักจังสิแม่ครับผมครับผมนี่แหละความเปลี่ยนไปเป็นมายายมารวยยังอยู่
อืมอืมอืม ครับ ครับ อื มอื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 ม ยังอยู่บ่ครับ
ตอนนี้ย่ามารวยก็ยังอยู่น่าจะเกือบยี่สิบปีละตัวแรกเลย
ตัวแรก ตัวแรกของฟาร์มเลยนะโอ้โหเพิ่นกำลังมาครับพี่น้องครับผมนะครับ
ครับ แต่ที่สำคัญครับอาจารย์ แม่มารวยตัวนี้ตอนผ่านไปประมาณ หกเจ็ด ปีผมไล่สถิติดูครอบครัวที่เกิดจากแม่มารวยนะเป็นสิบห้าชีวิตอาจารย์คิดเบิ่งเฉพาะขายที่ผมขายไปนะขายไปขายลูกขายหลานเข้าไปได้เงิน
โอ้ อืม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  อืมอืม
หกเจ็ด แสนอาจารย์สิบเท่าสิบเท่าของเงิน
อืมอืม
เจ็ดหมื่น อาจารย์คิดดู
กะกะนั่นก็คือเป็นราคาควายเนื้อเนาะเฮาตีประเมินสำนั้นเหลือเฟือแล้ว
เกินเนื้อนิดหน่อยเป็นเป็นสายพัฒนาผมเฮ็ดให้เป็นราคาเกินเนื้อนิดหน่อย
อืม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 ครับ ครับผม
ครับผม ตอนแรกๆเลยอาจารย์ประมาณ
หรือจั่งใดครับ
สามสี่ ปีแรกเนี่ยไม่ได้จ้างทำเอง มันก็มีประมาณ สี่ห้า แม่
บ่หลาย
สี่หาแม่นี่ผมใส่วิธีนี่เราไม่ได้ผูกทุกตัวครับอาจารย์
อะฮะ ครับ
ควายเขาเป็นสัตว์สังคมเขาจะมี senior junior
โอ้ มาแล้วครับมาแล้ว
มีหัวหน้าแก๊งของเขาครับ
อะ ๆโอเคครับเวลาต่อเลยโทษครับผม <chuckles> ผมตื่นเต้น
ครับ เราก็จะเราก็จะผูกผูกเฉพาะตัวที่เป็นจ่าฝูง
อือฮึ
ตัวอื่นมันก็สิหากินอยู่ใกล้ๆกัน
อื
แล้วตอนเลิกงานเราก็มาเอาเข้าเข้าคอกมันต่อครับใส่วิธีนี้อยู่ประมาณ
ม
สามสี่ ปี
สามสี่ ปี
พอตอนที่
ตอน ตอน สามสี่
ปี
ปีน่ะ พอจำได้บ่ครับ
ไม่ได้จ้างใคร
เริ่ม เริ่ม เริ่มมีจำนวนเพิ่มขึ้นหรือยังครับ
ครับ step แรกก่อนปีแรกบ่ทันมีพอพันธุ์มีปัญหาคือผสมเทียมติดยากมาก
อือฮึ
ผมก็เลยลงไปหารองผู้การอเนกท่านพลพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพคนดังของ
ครับผม
ของวงการควายไทยเนี่ยเป็นพี่ชายที่เคารพนับถือเคยมานอนบ้านผมอยู่กาฬสินธุ์เนี่ยเพิ่นแบ่งพายงามให้ผมก็คือลูกของป๋าเงินอุทัยกับแม่สวยโดยที่ผมบอกว่าพี่เนกท่านตอนนั้นผมเรียกว่าท่านท่านท่านผู้กำกับเนาะ
ครับ ท่าน อ่า
ผมท่านผู้กำกับถ้าท่านไม่แบ่งควายตัวผู้ให้ผม
ครับ
เพื่อไปเป็นพ่อพันธุ์ผมจะเลิกเลี้ยงควาย <laughs> แกเล่าเลยตนเราก็เลยแบ่งควายงามมาให้ผมพอมาปั๊บมันก็ผสมติดง่ายขึ้นแล้วปีแรกๆได้ตัวเมีย
ตอน ตอนนี้พายงามยังอยู่บ่ครับ
ควายงามให้ไปคุมฝูงควายสีชมพูอยู่เขื่อนครับผม
เฮ้ย มี มีอีก มีอีกสาขาสองบ่ครับ
มีปีมีอีกฝูงนึงจะเป็นครับผมจะเป็นควายสีชมพูครับอยู่ริมเขื่อนลำปาวเลยหลังสวนสว
โอ้ผมสิขออนุญาตไปอีกสักคลิปได้บ่นี่ถ้ามีโอกาส
ยินดีครับยินดียินดียินดีครับฝูงครับ
ฝูงนี่เพิ่นเอิ้นไงว่าฝูงสี
สีดำสีดำ
แล้วอยู่เขื่อน
ทางนู้นก็จะเป็นสีชมพู
น่ารักมาก
เผือกเป็นส่วนมาก
ฟังชื่อ อ๋อ ควายเผือก
ส่วนมากประมาณสี่สิบกว่าชีวิตอันนี้ก็สี่สิบกว่าชีวิต
โอ้โฮ
ครับผม
บ่ธรรมดาครับ
เป็นพ่อพันธุ์คุมสองฝูงเลย
อืม
ครับผมเอาไว้ไขว้กันครับอาจารย์
ๆ ๆ ๆๆ อือ ๆ ๆ ๆครับ
ต่อไปเราก็เอาพ่อพันธุ์เราไขว้กันตัวที่ที่คุมตัวนี้ชื่อพลายเพชรเอกครับ
โครงสร้างเรื่องหยัง มีอีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้คือคุมฝูงนี้ชื่อพลายเพชรเอก
โอ้ เพื่อเอาไว้ไขว้กันที่ว่าน่ะบ่ครับ
เป็น ครับเอาไว้ไขว้กันพลายเพชรเอกนี่เป็นลูกของบิ๊กอุทัยครับก็เป็นถือว่าเป็นหลานปู่ปู่เงินอุทัย
โอ้ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราสิได้สัมผัสเนาะใกล้ๆเนาะ
ใช่ครับ
กำลังมาครับพี่น้องครับเบิ่งครับเบิ่งครับถูกครับ
นั่นแหละครับกำลังมาแล้วครับตอนนี้เพื่อนกำลังกินผักกระชูดผักกระชูดนี่เพื่อนบอกว่าจะมีธาตุเหล็กสูงมันก็จะช่วยการเจริญพันธุ์นี่ครับผักกระชูดนี่ไหมเป็นคือกระเฉดน้ำนี่ไหม
เฮ้อผักหยัง เป็นจั่งใดครับผักกระจูด อ๋อ
คือผักกระเฉดน้ำนี่แหละครับมันนี่ผักกระชูดเขาเรียก
อ๋อ
ผมเชื่อว่า
ผมเอิ้น บ้านผมเอิ้นผักน้ำบ่น้อนี่ครับ
ครับ
ผักปอดน้ำผักหยังบ่ครับ
มันได้วิตามินเนี่ยควายผมก็เลยผสมติดทุกปีแล้วก็ให้ลูกปีละตัว
โอ้
ครับ
โอ้ ออกมาจากป่าครับ
นะครับ <laughs> อาจารย์ดูครับ
โอ้โฮ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวสิได้เห็นครับผม เดี๋ยวกำลังออกมา
พลายเพชรเอกกำลังลงมาพอดีครับ
เพิ่น เพิ่นสิแช่หม้องใดครับ
นี่ครับเพิ่นจะแซ่อยู่บริเวณนี้แหละ
แล้วบัดนี้ก็สิ สักพักหนึ่งก็สิขึ้นคำโอ
ครับ พอเพิ่นเย็นโตเรียบร้อยละเย็นตัวเพิ่นก็จะขึ้นคอกไปนอน
้ เลย
เป็นคือเงินเก็บเงินอย่างนี้อาจารย์ผมเคยคุยกับหมู่ผมเด้
นี่แหละครับ ครับ
ผมบอกว่าเงินที่ผมตอนนั้นกู้ก็ให้เมียกู้ซะก่อนมาแน่
ครับ
มาเริ่มโดยเงินประมาณสองแสน
อือฮึ
ผมถามอาจารย์ว่าถ้าเก้าปีที่แล้วเงินสองแสนถ้าอาจารย์ไม่ซื้อควายเหลือไหมไม่มีทางเหลือไส้เบิร์ด
หมดปีแรกแล้วครับ
แมนครับอาจารย์
ครึ่ง หก เดือนแรกหมดแล้ว
สุดท้ายเราก็เป็นหนี้แต่เราอดทนเนี่ยอาจารย์เข้ามาลงทุนกับปศุสัตว์ไม่ว่าจะวัวจะควายอะไรก็แล้วแต่ที่เราชอบแล้วเราถนัดรู้ว่าทำด้วยใจรักจริงๆ
ครับ อืมอื อ ๆ ๆ ๆ ครับมี
แล้วมันก็จะ
มีผล
เพิ่มพูนไปเอง
มีผลผลิตทุกปี
ถูกต้องครับอาจารย์ก็คิดเบื้องอ่ะก็เริ่มจากเกินสองแสนก็ค่อยๆทำค่อยๆทำ
สุดยอดเลยครับผม ผมถาม
ครับ
ความรู้หน่อยหนึ่งครับผม
ครับ
พี่ปลัดก็บ่ได้จบทางนี้ล่ะครับ เรียนรู้ได้จั่งใดล่ะ <chuckles>
แนวหมักครับอาจารย์
อ๋อ แนวมัก
อาจารย์ความรู้ทุกวันนี้อยู่ใน YouTube หมดแล้วขอให้เรามี
ครับ
keyword สำคัญการเลี้ยงควายอาจารย์ทำใจเลยว่าห้าปีแรกเนี่ยอย่าขาย
อืม อืม
ครับของผมโชคดีออกเป็นตัวแม่เบิดผมมีเทคโนโลยีแปลงเพศครับอาจารย์
โอ้โฮ
ตัวเมียร้อยเปอร์เซ็นต์
อย่าตั๋วกันเถาะเทคโนโลยีแปลงเพศได้จั่งใดอะ
อีหลีครับอาจารย์ พอออกมาเป็นตัวผู้ผมเอาไปเปลี่ยนเป็นตัวแม่
โอ้ยผมก็
เอาไปเปลี่ยน
ถาฟัง
ว่าครับ
ผมก็ถาฟังนึกว่าเพิ่นมีเทคโนโลยีการคัดเพศอีหยังมา
ครับห้าปีครับอาจารย์พอห้าปีปั๊บเนี่ยมันจะมันจะมีตอนนั้นห้าปีมันจะมีประมาณสามสิบกว่าตัวสามสิบกว่าตัวเนี่ยมันจะได้
อ๋อ ไปพี่ปลัดยางเป็นยางไปน้ำครับผมผมยังได้ฉากหลังเลย
ลูกควายประมาณ ปีละสิบกว่าเนี่ยอาจารย์มันจะเกิดแบบง่ายๆว่า
สุดยอดแล้วครับนี่ครับ
มันมองเห็นว่ามันเติบโตเราก็ไม่อยากขายไหม
ครับ
ครับผมแต่บัดนี้วิธีตอนเริ่มขายนะอาจารย์เราต้องขายตัวที่เขาอยากได้เนี่ยผมไม่ได้ว่าเอาตัว
โบแมนว่าโบแมนว่าเจ้าของมากแล้วเก็บไว้โบแมน
ไม่ครับแต่ว่าตั้งราคาตามที่ตัวไหนงามกว่ามูกับแพงกว่ามู
โอ้มุมนี้ก็ได้ครับผมเออกำลังมาเลยครับ
ถ้าเขาซื้อ ถ้าเขาซื้อตัวแพงที่สุดเราก็ต้องขายถูกไหมครับ
ครับ
ครับแล้วควายมันมีเจ้าของพวกเราเชื่อกันอย่างนี้
เป็นเป็นความต้องการของเขา
พี่อเนกสอนผมนี่ท่านรองผู้การกองปราบท่านพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพนี่สอนไว้เลยผมว่าควายมันเหมือนพลังงานถ้าเราไม่ขายตัวใหม่มันก็ไม่มาเกิดตัวดีๆมันก็จะได้มาเกิดกับเราแล้วต่อมาเราจะได้มีพวกจะได้มีเพื่อน
ครับ เพิ่นก็เลาะไปเลาะมานี่บ่ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าเอาเขาธรรมชาติเลยครับผมซูมได้
มีดูแลเป็นเป็นครอบครัวครับก็ให้เป็นครอบครัวก็จะมีป้ากับลุงเพิ่น
ป่ากับลุงเลย
แล้วก็มีลูกซอยมีหลานเพิ่นมาซอยก็เลี้ยงควายนี่อาจารย์มัน
ครับ
เราต้องออกแบบ วิถีชีวิตควายให้มันเหมาะสมกับเรา
อือหือ
ของผมก็ใส่วิธีคือตื่นแต่เช้าตื่นประมาณตีห้าตีห้าครึ่งแล้วควายจะต้องออกคอกเช้าที่สุดก็คือหกโมงเช้า
อือหือ
หกโมงเช้าเขาอึเขาขี่เรียบร้อยเนี่ยครับแสงสว่างได้ก็ออกจากคอก แล้วก็เขาจะกินหญ้าอยู่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงครับพอสิบโมงนี่มันแดดจัดแล้วครับอาจารย์เขาก็จะเข้าคอกนอนละซึ่ง สองถึงสาม ชั่วโมงนั้นเขาก็อิ่มละมันอิ่มท้องละครับผมแล้วตอนกลางวันก็ให้เขานอนในระหว่างที่ควายนอนคนก็ไปทำอย่างอื่นคนก็ไปพักผ่อนนั่นสิไหมครับ
อือหือ อือหือ
แล้วตอนบ่ายสามอีกครั้งหนึ่งก็มาปล่อย พอปล่อยแล้วก็อ่านี่แหละครับอาจารย์เห็นตะเวนตกดินเขาก็เข้าคอก
ครับ
ครับผม
อ๋อ
ยังมือแรงก็มีเฟื่องให้กินครับ
มันมันเหมือนบ่ได้มีอหย่างที่ค่อนข้างจะปราณีต
ไม่ได้ยากอะไรเลยจัดระบบวางวางระบบโครงสร้างแล้วเข้าใจวิถีของเขา
แต่ว่า ครับ โอ้คุณแม่มาแล้วคุณแม่มาโชว์แล้วครับเนี่ย
อ่าตัวนี้ก้อนแก้วครับ ตัวนี้มาอยู่กับผมนี่ได้ลูก หาตัวเป็นตัวแม่เบิด
จำได้หมดแล้วโอ้อันนี้
ก้อนแก้ว
ผมเห็นผมหูเลยครับเนี่ยพี่น้อง
ครับ ครับครับ
เป็นลักษณะควายโบราณเลยครับนี่ควายโบราณแล้ว
แม่นครับ เป็นเหล่าเก่าโบราณจากหนองบัวลำพู
นั่นผมเห็นผมหูเลยผมบ่ได้เตรียมเลยแล้วรู้ว่าลูกมันบ่ธรรมดาครับ
ใช่ครับอาจารย์ ครับ ครับให้ลูกดีครับให้ลูกดีครับ
น่ะ อันนี้อันนี้เป็นใครครับลูกอันนี้เป็นใครสวัสดีครับ
น้องอาร์มสวัสดีครับ น้องอาร์มครับ
สวัสดีครับเป็นหลานบ่ครับผม
เนี่ยครับเป็นร้านของป้ากับลุงที่เลี้ยงครับผมก็มาช่วยตลอด
อ๋อ ครับ
ลุงปลัดก็มีทิปให้ทุกวัน
หลักๆอยู่นี่ก็คือเฮาเป็นตัวแม่เนาะครับเนาะ
ตัวแม่ครับตัวแม่
เป็นแม่พันธุ์และน้อยก็สิเป็นลูกครับผม
ก็จะมีลูกตัวผู้อยู่ประมาณสี่ห้าตัวเท่านั้นนอกนั้นก็เป็นตัวเมียหมด
อืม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 เอาผมขออนุญาตได้ป่ะนี่ให้พี่ปลัดเป็นช่างภาพให้ผมเลยครับ
ครับผม ครับผม โอเคครับผม
เห็นบ่น่ะเห็นบ่น่ะถือซื่อๆครับพากัน้ไป
ครับโอ เยี่ยมมาก
ว่าวไปเลยครับพ่อหยังครับ <laughs> อัน BAOKASET สิ
ครับ
ถ่ายภาพงามๆไปฝากพี่น้องครับเอาพี่ปลัดเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงครับผมบ่ต้องถ่ายผมก็ได้ครับ
เออแจ๋วแจ๋ว ครับผมครับ ครับ
แพ็คแป๊บนึงครับ
ครับนี่แหละครับควายก็ตอน พลบค่ำ ควายต้องอยู่ใกล้น้ำครับอาจารย์
อือหือ
ถ้าเขาเดิน แหล่งน้ำกับ เขาต้องเดินไกลมันก็เปลืองพลังงาน นี่ภาพนี้สวยมากครับนี่เห็นไหมครับโอ้ยาวเลยเห็นภาพนี้สวยมาก
ตอนนี้ผม ถือโอกาสนะครับผมผมใส่แรงงานท่านปลัด <laughs> โอเล่นะครับผม ยี่สิบกว่าตัวได้ครับท้องอยู่นี่ครับวันนี้เวลามันคลอดเปลี่ยนจากไหนครับ
ก็ ส่วนมาก
ธรรมชาติบ่เฮาดูแลธรรมชาติบ่
ตั้งแต่อยู่มานี่มีเลี้ยงมาเนี่ยอาจารย์ไม่ค่อยได้ช่วยคลอดนะครับเขาดูแลเองได้ครับครับ
อือหือ
บางตัวก็ ตื่นเช้ามากกับข้องย่องดูดนมแม่แล้ว
โอ้โหแข็งแรงมากธรรมชาติเลย โอ้สุดยอดครับผม โทษนะครับผมตอนนี้
ครับ
ถามเรื่องครอบครัวอะไรวะ <laughs> ตอนนี้มีลูกกี่คนแล้วครับผม
ได้ครับยินดีครับยินดี ตอนนี้ลูกชายสองคนครับคนโตเพิ่งเรียนจบนิติศาสตร์มแม่ฟ้าหลวง
อ๋อ
ครับคนเล็กนี่อยู่มห้า
ครับผม
สาธิตมมสลูกชายทั้งสองครับ
อ๋อ
ภรรยากับเหตุงานอยู่
ภรรยานี่ผู้เดียวมันมาเขาเลยจะ
ผู้เดียวครับผม <laughs> เป็นหัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคอยู่สสจกาฬสินธุ์
อ๋อ
อีกสักพักเพราะว่าให้เขาเย็น
อีกโดนบ่ครับเพิ่นสีขึ้น
ผมว่าไม่ไม่ต่ำกว่าสิบห้านาที
เพิ่นแบบไหนนะครับให้เพิ่นเย็นสบายเลย
เย็นให้ตัวเขาเย็น
เพราะว่าเพิ่นย่างมา
ถูกต้องครับเพราะว่าพอเย็นแล้วปั๊บนี่เวลาเขาไปเคี้ยวเอื้องเขาจะใช้พลังงานสูงครับอาจารย์ในการเคี้ยวเอื้องมันก็จะห่อนมันบละ
อ๋อ ครับครับ โอ้อันแยกฝูงน่ะแม่นคุณพ่อป่ะน่ะ
นั่นนะครับ อันย่าไง
พญาอะไรวะน่ะโอ้โห
<laughs> ครับเจ้าขุนเขาอวตารผู้มีโคนเขาเท่าโคนขาผมตั้ง
ขุนเขา
ขุนเขาอวตาร
โอ้โห
ผู้มีโคนเขาเท่าโคนขาก็คือชื่อเพิ่นก็คือพลายเพชรเอกครับ
หันกลับมาแล้ว ไพ่เพชรเอก
เป็นลูกของพ่อบิ๊กอุทัยแล้วแม่ไม้งามอุทัย
เพิ่นเป็นแต่มีความสุขเนาะ อยู่นี่ภรรยาเพิ่นหมดเลยนะ <laughs> ตอนไหนเหรอครับเหลือมันสิชิดแล้วเขาสิเปลี่ยนพอพันธุ์พี่ประหลัด
แม่นครับแม่น โดยทฤษฎีพื้นฐานก็คืออย่าให้พอเสื่องลูก
เอาเฮ็ดจังไหนครับวันนี้
แต่ผมก็จะล่องมือด้วยอาจารย์เพราะว่าผมไปเว้าแบบนี้แหละเซียนแพะเซียนแกะระดับประเทศเลย
ครับผม
ผมก็เว้าแบบอาจารย์เว้านี่แหละ
อือหือ
ต้องต้องเอาเปลี่ยนพ่อพันธุ์ทุกสามปีสี่ปีนักวิชาการว่า
มันสีเลือดชิดอืออืออือ อือหือ
เรายิ้มมุมปากแล้วเราก็บอกว่าท่านปลัดแล้ววัวควายสัตว์ที่มันอยู่ในธรรมชาติ
อืม
มีใครไปเปลี่ยนพ่อให้มันไหม
สัตว์ป่า
เออนั่นแสดงว่าถ้าตัวไหนแข็งแรงก็ให้เขาดูแลไป
โอ
เออเราเคย้เนี่ยเห็นว่าอาจารย์ควายป่าเคยมีผู้ใดไปเปลี่ยนพอบ่
ใช่ใช่นึกครับนึกออกนึกออก เหมือนเหมือนเขาคัดเขาเองตามธรรมชาติ
เออ ถูกต้องทฤษฎีของชาญดาวิลก็คือ
อ่าฮะ
ทฤษฎีการพัฒนาการของสิ่งมีชีวิตเขาจะพัฒนาไปเอง
โอ้อืมอืมอืมอือหือ
ผู้แข็งแรงก็ต้องอยู่รอดผู้แข็งแรงก็ต้องได้สืบเผ่าพันธุ์ก็แค่นั้นครับผมจะล่องเมืองอยู่ด้วยนี่
ครับ ครับ
<laughs> หมายถึงควายเลยครับล่องหมายถึงว่าให้พ่อ
<laughs> ครับเข้าใจ <chuckles> ครับผม
ให้พ่อพายงามหรือพ่อพายเพชรเอกเขาผสมชั้นหลานชั้นอะไรเขาเนี่ยจะเป็นยังไง
ครับ ครับพี่ประหลัดได้ปล่อยได้ออกอย่างไปบ่ครับส่วนไหนปล่อยหรือว่า
ครับ คือ
ต้องเป็นตัวผู้ตัวหยังจริงใช่ไหมครับผม
อันดับแรกเลยตอนที่ผมสร้างฝูงอาจารย์ถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยผมก็ไปเปลี่ยนเป็นตัวเมียมาอาจจะต้องเพิ่มเงินอีกหมื่นสองหมื่นแล้วก็อดเอา
อือหือ ครับ
ก็กลายเป็นตัวแม่
ครับ
ทีนี้เริ่มขายตอนปีที่ห้าที่หกครับอาจารย์เริ่มขายลูกเป็นลูกพายงามเริ่มขาย
จังสิเริ่ม จังสิเริ่มได้ได้เงินอืมอืมอืม
เริ่มขายตอนนั้น คือถามว่าก็ขายทุกตัวตัวสวยที่สุดก็ราคาแพงหน่อยถ้าเพิ่นสู่ราคาก็ขาย
ครับ เหมือนเหมือนเหมือนท่านท่านท่านรองเนกบอก
ครับ ถูกต้องครับ
โอ้เป็นแนวคิดที่น่าสนใจครับ
แล้วแล้วที่มันเยอะอาจารย์สำคัญตรงนี้เด้ผมขายแล้วผมไม่ได้พับตังเข้ากระเป๋าอย่างผมขายลูกพายงามตัวหนึ่งสามแสนเนี่ยผมไปซื้อควายแม่บ้านๆได้อีกห้าตัว
โอ้โหแม่พันธุ์เลย
ครับแล้วห้าตัวอาจารย์ก็คิดดูมันเป็นพลังทวีคูณนี่คือสาเหตุว่าทำไมตอนสิบปีเนี่ยเก้าปีจะสิบปีนี่ทำไมถึงมีสองฝูงเกือบแปดสิบชีวิต
ไทบ้านจมบ่
ก็มีบ้างมีบ้างเป็นเรื่องธรรมดา
ลงลงไหนมันบ่นี่ลงไหนมันบ่
ได้ครับลงได้ลงได้เอ่อช่วงช่วง
เลี้ยงควายอยู่ในเมือง
สองสาม ปีที่แล้วพอมันเยอะขึ้นเนาะอาจารย์มันก็เริ่มมีกลิ่นเพราะว่า
อืม
คอกนี่อยู่หลังบ้าน
ครับ
ทีนี้ผมก็เริ่มวางผมก็หาที่เช่าละ
ครับ
ทีนี้ก็ที่ที่เช่าตอนนี้หม่องคุ้ยนอนเนี่ยมีอยู่สามหม่องเด้
ครับ
หนึ่งหลังบ้านสองอีกฝั่งหนึ่งอยู่ด้านทางวัดประชา
ครับ
สามก็ตรงนี้
อืมอืมอืม
มันห่างไกลชุมชนอยู่
อ๋อแสดงแส
สำหรับสำหรับที่นอน
แสดงว่าที่ตัวนี้คือบ่แม่นของพี่ปลัดแม่นบ่
บอแมนครับเราเช่า
อ๋อ
เราเช่าซึ่งเจ้าของที่เขาก็ยินดีให้เช่าเพราะว่าดีกว่า
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่แล้ว
ถ้าภาษีใหม่นี่อาจารย์ถ้าภาษีใหม่นี่ปล่อยรกร้างว่างเปล่าเนี่ยภาษีแพงมาก
ครับ อ๋ออืมอืมอืม
ครับผมก็เลยต้องต้องต้องทำให้เป็นเกษตรอ่าไม่ไม่ไม่รวมเวิ้งนั้นนะครับเฉพาะนี่ประมาณห้าสิบแปดไร่ก็เช่าจากเจ้าของเขา
ครับผม ห้า ห้าสิบแปดไร่
ครับห้าสิบแปดไร่น้ำเหลือเฟือครับ
โอ้สีมันสุดยอดมากเลยอะ
<coughs> ครับปริงปริง
อ๋อปิงกัดบ่ครับ
ปริงกัดครับปริงกัด
โอ้อยู่ดากมันครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
ขนลุกอีกแล้ววันนี้ <laughs>
<laughs>
โอ้ธรรมชาติอีหลีครับพี่น้องครับปิงมีผมมีโปรเจกต์หนึ่งอยู่เด้
ครับ ครับ
ผมสิพาสาวงามมาถ่ายของควายแต่ตอนนี้หานั่งแบบบ่ได้ครับ
<laughs> ไปถ่ายกับควายสีชมพูอาจารย์จะได้
ใช่ไหมครับ
มันจะได้กลมกลืนน่ารัก
บรรยากาศดีกว่าบ่ครับ
สาวสวยๆครับ
เออนี่นี่แหละครับ
แต่งชุดเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อย
นี่แหละเถื่อนเถื่อนดีผมว่าออกไปครับออกไปครับ
<laughs> ว่าเป็นหนังดอก
เอาผมขออนุญาตตามปิง
ไปเบิ้งปิง
ปิงข้าวปิงเข็มปิงข้าว
จับได้ว่าก็ ลงไปแล้ว
ปิงข้าวใหญ่ครับพี่น้องลงไปแล้วเพิ่นย่านเนี่ยเพราะว่ามันจะรู้สึกเจ็บเนาะอ๋อย่านคนครับ
น้องอาร์มถ่ายรูปให้ลุงนะ
โอ้ครับพี่น้องสุดยอดครับแสงตอนนี้ครับอ่ะแล้ว
บ่ได้กินหัวอาหารครับอาจารย์หญ้าธรรมชาติล้วนๆแล้วฟางไม่มีเลยไม่มีอาหารเม็ดให้เสริมแค่พ่อพันธุ์แค่นั้นแล้วก็ไม่ได้บังคับให้เขากินตามที่เขาต้องการ
บ่บ่มีบ่มีอาหารเม็ดเลย อ๋อ อือหืออือหือโชคดีโชคดีอย่างหนึ่งครับพี่ปลัดเพิ่นมีโฮมนำเด้
ครับผม อิงธรรมชาติ แม่นครับใช่ใช่มีโฮมมีน้ำ
เออ
คือปัจจัยสภาพแวดล้อมมันเหมาะสมแถวนี้ครับ
สุดยอดเลยครับผมเดี๋ยวสักหน่อยเพิ่นก็สิขึ้นแล้วเนี่ยนะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับคุณลุงสวัสดีครับป้าดแต่งตัวไหมสุดยอดเลยอ่ะหรือว่าหูว่ามือนี้ผมสิมาถ่ายคลิปบ่หรือแต่งตัวรอมือนี้มือเดียวบ่เรื่องอย่างไร
สไตล์นี่อยู่แล้ว
โอ้เหรอครับ
สไตล์นี้
โอ้โหพี่น้องครับนี่คือห้อยของแท้เลยครับต้องแต่งไว้นี่เนาะแต่จริงๆแล้วนอกจากความเท่แล้วเรื่องความปลอดภัยนั่นเลยเนาะเขาต้องมีรองเท้าบูทต้องมีอย่างกันเนาะครับเนาะครับสุดยอดเลยเอาเพื่อนกำลังขึ้นแล้วบ่ครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดักข้างหน้าเลยครับผมครับพี่น้องครับสุดครับผมครับ โอ้เฮ็ดจังไดผมสิได้มุมหลายๆมุมเนาะบัดนี้ โอ้โห สุดๆครับผมมื้อนี้
นี่ไปเตรียมเฟือง เตรียมเฟืองใส่เลย
สุดเลยสุดๆเลยครับ
ที่อาจารย์จะเห็นว่ามันจะมีพวกตัวน้อยๆอยู่สูงร้อยยี่สิบกว่าร้อยสามสิบ
ครับผม
จะเอาเป็นบ้านๆมาเป็นเพื่อที่จะเป็นตัวอย่างให้เกษตรกรให้เขาเห็นว่า ถ้าแม่บ้านๆที่ราคาเนื้อที่เราหาได้ทั่วไปสำหรับคนที่จะเริ่มใหม่เนี่ย
ครับ
เขาเอาพออุทัยพอใหญ่ใส่เข้าไปถ้าพ่อร้อยห้าสิบขึ้นร้อยหกสิบมันก็สิได้ความสูงขึ้นประมาณสิบเซน ถ้าแม่ร้อยสามสิบได้ร้อยสี่สิบแน่นอน
อืม
ถ้าแม่ร้อยสิบก็ได้ร้อยยี่สิบกว่า
คือ คือพี่ปลัดบอกว่าอยากให้พี่น้องได้เห็นของจริง
ต้องจับต้องได้
อืมอืมอืมบ่แม่นว่าไอ้ บ่ต้องใส่เงินมหาศาลที่ไปซื้อแม่ใหญ่ๆแต่ว่าเฮาใส่วิธีการปรับปรุงโอ้โอ้อย่าหยอกกันลูกอย่าหยอกกัน
ถูกต้องครับค่อยๆเริ่ม ถูกต้อง แล้วเลี้ยงอย่างนี้ไม่เจ็บตัวไม่มีขาดทุนแต่ต้องใช้เวลาคุณต้องรักจริง
ครับ ครับ
นี่ครับอาจารย์เห็นป่ะครับนี่ร้อยสามสิบกว่าทั้งนั้น แต่ว่าลูกเขาเนี่ย
ครับ
ราคาย่อนแสนนิดนึงหรือแสนกว่าบางตัว
สวยมากครับมุมนี้ครับ
นี่ครับนี่อาจารย์เห็นป่ะครับ
อืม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 
นี่เกษตรกรหาแม่อย่างนี้ที่ไหนก็ได้ครับอาจารย์สี่ห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นยังมีอยู่
ครับ
เราไปเอาไส้พ่อดีๆเอา
ครับ
ตอนนี้เทคโนโลยีน้ำเชื้อเราก็เก่งขึ้นดีขึ้นโภคพันธุ์ก็เยอะขึ้นมันมาละครับผสมเอาครับ
ครับ ครับ
นี่อาจารย์ดูแม่นี่ดูแม่กับลูกสิเห็นป่ะครับ
ใส่ใกล้กันล่ะ
มันดีขึ้นมาก
ใกล้เคียงกันล่ะ อันนี้คือแม่บ้านๆเลย ประเมินโดยสายตาบ่น่าเกินบ่น่าเกินร้อยสามสิบครับนี่
ลูกควายงามครับ
ครับไปเอาไปลูกให้งามเหรอครับ
ครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ
มัดเลยว่า นี่อาจารย์จังนี่ตู้
อ่ะ ครับ
อุ้มเงินอุ้มทองยังอาจารย์บอกนี่
ครับแม่บ้านๆเลย
สร้างก็ได้หมดอันนี้เป็นแม่พันธุ์สำหรับผลิตเนื้อได้เลย
ครับ
ใส่พ่ออุทัยใส่ใส่ ผ้าเพชรเอกเข้าไปเนี่ยลูกเกินแม่แน่นอน
ครับ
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 อ่าเล่าให้พี่น้องฟังนะครับหลังจากนั้นเนาะพี่ปลัดก็มา คิวซีเนาะมีความสุขปะ ได้ย่างได้หยังหลังจากเลิกงานผมว่าสุดยอดเลยนะชีวิต
เบื้องเบื้องหน้าครับอาจารย์มีความสุขวะ <laughs> ยามมื้อเช้าอาจารย์ ผมผมเคยบอกว่าผมเคยโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ว่าผมเลิกใช้นาฬิกาปลุกตั้งแต่มีควาย
อ่าฮะ
พอควายเข้ามาในชีวิตผมผมก็ใช้นาฬิกาควาย
ครับ
ตีห้าครึ่งปลุก บ่มีหยังปลุกอะตื่นเอง
ครับ
แล้วก็หกโมงเช้าก็ลงมาหาควาย
อืม
อ่าก็จะเสร็จประมาณไม่เกินเจ็ดโมงครึ่งก็รีบไปอาบน้ำแต่งตัวไปทำงาน
ให้ผมถามเล่นๆแหน่แม่บ้านเพิ่นบ่น้อยใจบ่ครับ
โอ้ผมผมมาฐานได้อาจารย์มือผมผมอ่าคนกับบ่ตกบกพร่องกล้วยกับบ่ตกบกพร่องเด้
โอ้ ย ไอ้สิบแปดบวกเซนเซอร์สักหน่อยนึงครับพี่น้องอ่าอย่าหยอกกันลูกอย่าหยอกกันอย่าหยอกกันโอ้ย
ครับ ครับผมครับผม
ครับนี่คือสิ่งหนึ่งเสน่ห์ของการเลี้ยงควายเนาะ
ครับ ครับ
พี่ปลัดมีความสุขมากครับตั้งแต่
ครับ
ผมบ่ฮู้จักพี่ปลัดนะ
ครับ
ผมโทรหาท่านขออนุญาตไอ้ทางเฟซขอเบอร์โทรปุ๊บ
ครับ
ท่านคุยกับผมโดยที่ เหมือนเท่าสนิทมากจักปีบ่รู้แต่ว่าผมรู้สึกว่าท่านต้องอารมณ์ดีแน่ๆเพิ่นผู้นี้แม่นอีหลีครับพี่น้องครับหลังจากที่ควายเขาคอกแล้วครับ
ครับ ครับ
เฮ็ดหยังต่อครับเล่าให้พี่น้องฟังหน่อยครับตัวนี้ปิดท้ายตัวนี้ครับ
ก็พอควายเข้าคอกเสร็จปั๊บเนี่ยคนเลี้ยงทีมงานก็จะเอาเฟืองมาใหญ่
เฟือง
เฟืองมาใหญ่แล้วก็เบื้องน้ำเบื้องในครับ
อือฮึ ครับ
ก็จีกอฟงกอไฟแบบนี้พอมืดปั๊บทุกอย่างก็เรียบร้อยคนก็กลับควายก็อยู่
น่ารักมากอะเนาะอ
ครับผมื
ม
พุละฮอดหกโมงเช้ายังมาหากันอีกเท่านึง
คอละข้างป้องแรงเหรอโอ้โหคือง่ายเลยเนาะ
ครับผม ง่ายครับจ้ะง่ายง่าย
สรุปง่ายๆพี่น้องนะครับอ่าท่านอ่าพี่ปลัดบอกว่ามีพอพันธุ์ตัวเดียวนั่นแหละที่ต้องบำรุง
ใช่ใช่
เพราะว่าเขาใส่พลังงานสูงเขาเป็นพอพันธุ์คุ้มฝูงเนาะพี่น้องเนาะ
ถูกต้องครับ เพราะว่าน้ำเชื้อเนี่ยมันจะต้องได้
อืม
สารอาหารพิเศษหน่อยก็ต้อง
ผมเห็นอยู่ครับยี่ห้อยังไม่รู้ครับแดงๆขาวๆนั่นแหละครับผมเห็นอยู่อาหารเม็ดเพิ่นแต่ว่าหลักๆอยู่ในนี้
ครับ ยี่ห้อยี่ห้อยี่ห้อ ครับ
ในตัวแม่บ่ใส่อาหารเม็ดเลย
ไม่ได้ใช้เลย ก็มีแร่ธาตุก้อนบ้าง
ต้นทุนมันสิอยู่ไสครับอันนี้
ก็
บ่มีหยังเลย
มันก็มีมีเรื่องมีเฟื่องเฟื่องฟางเนี่ยเป็นส่วนสำคัญครับอาจารย์เฟื่องเนี่ยสำคัญ
มีเฟือง อืมอืมอืม
เอ่อโดยเฉลี่ยแล้วกินประมาณร้อยก้อนต่อตัวต่อปี
ร้อยก้อนต่อตัวต่อปี
ต่อตัวต่อปีอาจารย์ไล่ไปเลย
เขาต้องสต็อกฟางไว้เท่าไงๆพี่น้องมีควายยักษ์โตคูนเข้าไปเลย
สีตัวใดคิดไปมีหาตัวก็จะตอกไว้หาร้อยก้อน
ตรรกะนี่ได้มาจากหยังจากระยะเวลานี่บ่
โดยโดยเฉลี่ยมันมันมีวิชาการเขาบอกอยู่เขาก็เฉลี่ยเอาตัวใหญ่ตัวน้อย
อืม อืมอืมอืมพี่พี่ปลัด
ครับผม ครับ
สะสมองค์ความรู้มาแล้วนะผมเชื่อครับ
ครับ ปรับปรับครับอาจารย์ตอนไหนที่หญ้าเยอะๆหน่อยแบบเรารู้สึกว่าเขาอิ่มเราก็ลดฟางลงเพราะว่าหนาที่ฟางขาดนี่มันแพงมันแพง
สุดยอดเลยครับ อืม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  ครับช่วงไหนสิขายผลผลิตครับพี่ปลัด หรือว่าแล้วแต่แล้วแต่คนมักแล้วแต่หยัง
ขายตลอดนะอาจารย์คือถ้าถ้าถ้าเพิ่นมักถ้าเพิ่นมักเพิ่นมาต้องกันบุญต้องกันระหว่างคนกับควายกับเปลี่ยนมือครับผม
อ่าอืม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 
ครับ อ่าตอนนี้กระแสควายไม่ต้องห่วงมันมันมันดีมากๆ
อืม
แต่ทำไมว่าควายมันเหมาะกับเราเพราะว่าอาจารย์ครับควายเนี่ยมันเป็นสัตว์พื้นถิ่น มันอยู่กับเรามาเป็นหมื่นๆปีละไม่เหมือนวัวนะวัวคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น
ครับ
ผสมพันธุ์ขึ้นการเป็นอเมริกันบราห์มันเป็นชาโลเล่เป็นอินดูบราซิลแต่ควาย
ครับ
โครโมโซมควายป่ากับควายบ้านควายงามอันเดียวกันเหมือนช้าง
ครับ
ช้างป่ากับช้างบ้านอันเดียวกันนั่นแสดงว่าเขาแข็งแรง
อือฮึ
เขาอยู่ได้ได้ธรรมชาติที่เหมาะสมกับเขาแล้วต้นทุนเขาต่ำนี่แหละมันเป็นผลตอบแทนทางเศรษฐกิจที่ดี
ครับ ครับ ครับ
ก็อยากฝากให้พี่น้องเราหันมาใส่ใจสิ่งที่ธรรมชาติประทานให้เราครับผมที่มีคุณค่ายิ่งครับส่วนตัวผมก็มี
ครับ
Facebook ครับชื่อนายกังวานแสนอุดมภาษาไทยกังวานสะกดด้วยนอนหนูครับแสนอุดมครับเบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก สี่ สาม สี่ หก สอง ครับก็ยินดีที่จะแบ่งปันประสบการณ์บ่แม่นว่าไปสอนไปบอกได้ครับเพราะว่าผมยังต้องเรียนรู้อีกเยอะ
ครับ
แต่ว่าก็พร้อมที่จะแบ่งปันแลกเปลี่ยนประสบการณ์ช่วยกันในการเลี้ยงควายครับให้ควายมีหลายๆครับอาจารย์
ครับ
ให้ควายมีหลายๆแล้ว คุณภาพชีวิตเกษตรกรเราจะดีขึ้น
เดี๋ยว อี พี หน้าครับพี่ปลัด
ครับผมครับยินดีครับ
คงมีโอกาสได้ไปทั้งเพื่อเอิญว่าไปอย่างนะ
ยินดีครับไปดูควายควายสีชมพู
ว้าวหวานเลยครับควายสีชมพู
ควายสีชมพูครับอยู่ริมเขื่อนเลยครับอาจารย์
โอ้โห
ตรงตรงตรงข้อควายตรงนั้นจะอยู่ด้านหลังของสวนสะออนแล้วฝั่งตรงข้ามกับสันเขื่อนฝั่งตรงข้ามกับหาดดอกเกต
ครับ มีจักตัวอยู่คุณครับ
ก็ประมาณสี่สิบชีวิต
ซ้ำๆกันนี่โอ้โหฝูงใหญ่
ครับเฉพาะดอนเนี่ยประมาณสามสิบ
สุดยอดเลยครับวันนี้เต็มอิ่มนะครับพี่น้องครับผม
ครับผม ครับผม
ก็ถือว่าเป็นคลิปที่น่ารักน่ารักเบิ่งสนุกสนุกเนาะผู้ใดสนใจจังไดก็
ครับ
โทรหาพี่ปลัดโอเล่ได้นะครับตามเบอร์โทรที่ผมให้ขึ้นข้างบนตรงนี้นะครับมื้อนี้เต็มอิ่มพี่ปลัดขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ BAOKASET ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับที่กดติดตามแล้วก็กดรับชมคลิป BAOKASET คลิปนี้ขอบคุณครับ